ผมพูดถึงผู้หญิงไม่ได้เลยงานเร็วจัด
เออมึงอยู่ไหนวะมึงไปไกลปะ
ไกลใช้ทีพีมาเหอะ
มึงอยู่จุดเท่าไหร่
อ่ะมันจะหาก็ได้นะ
เออกูจะหา
หนึ่งหกสาม ลบหนึ่งหกสามแล้วก็หกห้าแล้วก็ลบห้าสี่ศูนย์
หนึ่งหกสาม
ใช่หนึ่งหกสามหกห้าห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่สาม
หนึ่ง ลบหนึ่งหกสามแล้วก็หกห้าแล้วก็ลบห้าสี่ศูนย์
เออรู้ ห้าสี่ศูนย์ด้านหลังใช่ไหม
อย่า อย่า
ตัดอย่างไกล
โตอ่ะ
ดูอะไรวะ
อุ้ยดูดิไอ้นี่สวยว่ะ
อะไรสวย
นี่ไง นี่เหมือนมีผักอยู่ด้วยแต่จริงๆไม่มี
ใช่ใช่ใช่
กูเลือกทำบ้านตรงนี้เองแหละมันมันบรรยากาศดีอ่ะมีหิมะล้อมรอบไปเนี่ย
ไอ้สัส
ก็เลยต้องทำอย่างนี้ไงกันหิมะตก จะปลูกผักอ่ะ อาหารก็เลยขาดแคลนนิดนึงอาหารไม่ค่อยมีเฮ้ยดูดิ สวยมึงดูดิ ขอบคุณขอบคุณหมอนดีๆจะเอาเชือกไหม
เอาไอ้เหี้ยมึงจะเอาเชือกเหรอ
เผื่อจะใช้ไง
เอาดิเอาดิ
ต้นไม้กูก็จริงๆมันก็ไม่มีหรอกกูเอาที่อื่นมาปลูก
เอาดิเอาดิจะเอาเชือกก็เอาดิ <laughs> ปึ๊บ
อ่ะ
เดี๋ยวโจมตี
เอาไปเอา
วางละ กล่องมึงมีเหี้ยอะไรบ้างวะไอ้เหี้ยหิมะเต็มเลย <laughs> แม่ง หิมะเต็มเลย ทำไมมึง
สมบัติลับ
ทำไมไม่เอาทำให้มันเป็นบล็อกวะ
เออว่ะตลาดน้อยจริงๆในมึง
ไอ้สัส
ไอ้ยมาสร้างทีไม่เรื่องกูไม่ค่อยมีนี่ ไอ้เหี้ยอาหารก็ไม่มีมีแต่เบอร์รี่ให้กินเนี่ยเลือดจัด
เออเนี่ยโล่งโล่งขึ้นมาหน่อยไอ้เหี้ยเมื่อกี้เหี้ยมีแต่ลูกบอล
งั้นเอาไปทิ้งแล้ว
อะ
เอาไปทิ้งแล้ว
เอาไปทิ้งอะไรกูทำเป็นบล็อก
อ๋อเอาไปทิ้งก็ได้ไม่ได้ใช้หรอก
อืมช่างเถอะ
ยังไงมันก็มีล้อมรอบอยู่แล้วถ้าเราจะสร้างไอ้ไอ้นั่นอ่ะไอ้ไอ้หิมะอะเราค่อยสร้าง
อืม เย็ดจูมึงไปสำรวจแล้วใช่ไหม
อะไร
เนี่ยก็ได้ไอ้พวกนี้
ความกินเหรอ
เกาะเพชรม้าเกาะม้าเพชรเพชรม้าเหี้ยอะไร <laughs>
สภาพไอ้เหี้ย เกาะไอ้เหี้ยอะไรนะ เกาะเพชรม้าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูไม่ได้อัดคลิปเสียดายมากไอ้สัส
กูอัดกูอัด
เกาะเพชรม้าไอ้น้อง
ไม่ไม่ไม่แต่ว่ามันทำแบบนั้นไง กูแปลภาษาไทยไง
อ๋อเหรอเกาะเพชรม้า
แล้วกู
เออ
แล้วกูไปอ่านแบบนั้นเลยตรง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 ๆเลยเกาะเพชรมา
ถ้าแปลถ้าแปลตรงๆภาษาอังกฤษอะ Ammo Diamond Holes
ฮะอะไรนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกระจกสวยว่ะ
ไดมอนอะไรนะ
กระจกสวยนะเนี่ย
ไดมอนอะไรนะ
หืม
ไดมอนอะไรนะ
อะไรนะ Ammo Ammo Diamond Diamond แล้ว
อาร์เมอร์อาร์เมอร์ไหมอาร์เมอร์ไหม
อาร์ Armor Armor Diamond Horse
อืม
นอนนอนนอน
โอเค
ใช่ไหมม้าภาษาอังกฤษ horse ปะ
เออเออ
เกาะเพชรม้า
อืมเกาะเพชรมาเกาะมาเพชร
ทำไมกูยังขำอยู่ดีวะไม่มีอานอ่ะ
อะ
กูไปเจอกูไปเจอรางรถไฟมาไงแต่แต่ไม่ค่อยเจอของดีอ่ะกูก็เลยเอาเอารางมา
อ๋อ
เสียดายเพชรอ่ะไม่ได้ทำของ
มึง
enchant กูเก็บเอาไว้ทำของ enchant ไง
มึงลงถ้ำด้านหน้านั่นใช่ไหม
อย่าไปลงเลยถ้าถ้ำลึกอ่ะถ้ำเดิมกูไม่เอาละแม่งเข็ด
ทำไมวะ
ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยให้กูตาย
ตายกับเพื่อนมึงอะ
ก็ตายนั่นแหละมันมีซอมบี้เยอะเกินเว้ย
ไอ้เหี้ยมึงกากไง
ไม่ไอ้เหี้ยมันมันมันสูงด้วยไงลงทีแม่งก็เลื่อนรถแล้ว
โอ้ก็มึงกากไง
ไปลงที่เราไปลงถ้ำอื่นที่มันแบบไอ้นั้นอ่ะที่ไม่ใช่ตรงนั้นอ่ะถ้าเป็นลึกก็ได้นะแต่ที่ไม่ใช่ตรงนั้น
โอ้มึงกากไงโอ้ไอ้สัตว์
เกียร์นี้เดี๋ยวกูก็ไปหิมะใส่แม่งเลย
<chuckles>
เฮ้ยอาหารยังไม่มีอ่ะแล้วไปหาอาหารก่อนไหม
อ่า
หาที่ผักปลูกก่อนก็ได้แล้วจะได้ล่อพวกวัวมาเลี้ยงอ่ะ
อาหาร <coughs> เออมีกระดูกไหมอะ
นะ
กระดูก
จะปลูกแถวนี้เลยเหรอ
แล้ว
แถวแถวที่มึงเกิดอ่ะตรงฝั่งนู้นอะมันก็มีอยู่นะพวกพวกหญ้าที่มันไม่ใช่สถานที่หิมะอะมันมีอยู่ไปเอาต้นไม้มาปลูกด้วยนะ
อืมอืมกูกูกู
ใครปลูกต้นไม้ดีวะเนี่ย
ไหน
โอ้วางทับหิมะได้เลยเหรอวะ
เออวางได้เลย
อะไรเนี่ยกิ่งไม้เหรอ
ฮะ
ไอ้ยสวยกิ่งไม้มันเปลี่ยน
ใช่กิ่งไม้
มีมีมีไม้ด้วยไอ้เหี้ยสวยว่ะ ชอบชอบชอบ
ไอ้มีอาหารปะ
มีแต่เบอร์รี่อ่ะ
ฮะ
มีแต่เบอร์รี่ว่ะ
เนื้อซอมบี้ก็ได้ไอ้เหี้ยกูกินหมดอ่ะ
ไม่เบอร์รี่อ่ะกินเบอร์รี่ไปก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเราไปหาอาหารอ่ะ
เบอร์รี่อยู่ไหนวะ
อยู่ในตัวกูเนี่ยอ๋อ
เอามา เย็ดโดก็เยอะเลย กูก็ทำได้
ปัญญาอ่อน
ไอ้สัตว์เอ้า
ไปปลูกหน้าบ้านทำไมก่อน
กูไปกดผิดไง
จะจะเปลี่ยนกระจกไหมไปใช้กระจกแผ่น
แล้วแต่มึง
ว่ากระจกแผ่นดูสวยกว่าหรือเปล่า
แล้วแต่มึงเลย
แป๊บนะกระจกกูอยู่ไหนเอ่ยนี่ไง ลองลองต้องลองใส่ดูก่อน
มันคือบ้านมึงแล้วแต่มึงเลย ไอ้ไม่มี pickaxe เลยเหรอ
ที่สวย
ไม่มี pickaxe เลยเหรอ
เอ่อมึงคราฟเอาก็ได้นะมีมีไม้เล็กน้อยอยู่ ในกล่องอ่ะ พวกหินก็มีอยู่นิดนิดหน่อย
อืม
ของค่อนข้างขาดแคลนอ่ะไปในถ้ำไงแม่งไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
อ๋อ
เอาอยู่ๆเกมกูก็ลื่นเฮ้ย ทำไมดาบไม้มันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ก็มันเป็น เอ่อ
เฉพาะของไม้เหรอไอ้เหี้ยแม่งสวยชิบหาย
เออ ไปหาถ้ำอ่ะ
ไม่เราไปหาอาหารก่อนดิ นี่กระดูกก็มีเยอะอยู่นี่ตั้งสิบเจ็ดทีมันไม่มีที่เกาะไงมันทำให้หมูไม่
<chuckles> โอเค
ไม่เต็ม
เดี๋ยวกูลงถ้ำนะ
แล้วมึงไปไหนจะไปลงถ้ำเหรอ
ไอ้เพื่อน
อามจะไปลงถ้ำเหรอ
เออ <chuckles>
เออเออเดี๋ยวกูปลูกก่อน ปลูกแถวอื่นดีกว่าปลูกตรงหิมะได้ไหมอ่ะ
ปลูกแล้ววะ
ต้นไม้ไงเอามันขึ้นแค่ที่เดียวอ่ะไอ้เหี้ยแบบนี้ยากนะ
อืม
ปลูกที่ไหนดีอ่ะ
แล้วแต่มึงเลย
ดอกไม้เนี่ยหน้าบ้านแม่งเลย โอ้ดอกไม้อย่างสวยเลย ถูกใจกูจริง
เหล็กไม่ค่อยมีเลยนะมึงมึงไม่ได้ฟาร์มเหล็กเหรอ
ๆไม่เจอเลยอ่ะในในในถ้ำที่ลงอ่ะกูเน้นเอาเพชรอย่างเดียวเลย
อ๋อมีมีแต่เพชรใช่ไหมแต่ว่าเพชรมันหายไปหมดเลยใช่ไหม
เออกูตายไงที่จริงได้มาเยอะมากเลยแหละ กูกูมีเจ็ดแล้วก็อีกอีกอีกสี่แล้วก็สามอะบวกเอาอะได้เท่าไหร่
ไอ้สัส อืม
เจ็ดก็เจ็ดแปดเก้าสิบก็สิบสิบสี่เออมีสิบสี่อ่ะ แม่งโคตรเสียดาย
โอ้ นี่ไงมีลาวามีถ้ำมีที่มึงบอกอะไร
ไม่กูโลภไงไอ้เหี้ย เพื่อนกูบอกเพื่อนเพื่อนกูบอกเดี๋ยวก่อนเข้าไปก่อนเผื่อได้อีก สุดท้ายแม่งตายหมู่
แม่งโลภมาก
ยังไงโลภมากลาภหายเนาะ มึงมึงเห็นรอบขอบบ้านไหมล่ะ
อะไรนะ
มึงเห็นขอบบ้านเราไหมล่ะที่มีต้นไม้มาใบไม้มามาวางไว้อ่ะ
เออเห็นทำไม
ให้คนคุยเพื่อนกูมันวางเนี่ยโคตรรกเลยสัตว์วางไหม
วางทำไมวะ
ไม่รู้อะมันตกแต่งอ่ะ
ตกแต่งเหี้ยเลย
ถ้าจะตกแต่งอ่ะแนะนำอย่าอย่าไปชิดบ้านเพราะมันจะไม่สวยเว้ยกูเคยทำอยู่
เฮ้ยหมี
เราต้องให้ให้ห่างบ้านอ่ะแต่มันมันวางวางชิดแล้วไงแล้วกูก็ทำรั้วแล้วก็เลยปล่อยไว้งั้นอะที่จริงมันต้องห่างไว้เลยเว้นเว้นให้มันเดินได้อ่ะหนึ่งช่องไม่ก็สองช่องอ่ะมันจะสวย
อ๋อ อู้ซอมบี้เยอะจัด
แล้วก็ใบไม้นี่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ไอ้เพื่อนซอมบี้เยอะจัด
นะ
อืม
ตอนกูเล่นกับเพื่อนกูแม่งทีพีกันแบบยับยับอ่ะ <laughs>
<laughs>
พอตายก็ทีพีลงมาไอ้เหี้ยวัดกันว่าเล่น
พวกมึงยังไม่
เรายังไม่เคยเล่นจนจบเลยเนี่ย
ฮะ
เรายังไม่เคยเล่นจนจบเลยเนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่งเลิกเล่นซะก่อนเดี๋ยวลงหมดที่มันไม่น่าเล่นขึ้นมาไง
อ๋อ
ถ้ารอบที่แล้วกูลงหมดอะไรอ่ะแรด
ฮะ
หมดแรดไงหมดสัตว์ต่างๆอ่ะมียีราฟมีอะไร
อ๋อ ฮะกูจำไม่ได้ละ
ตอนที่เล่นกับมึงอ่ะเล่นกับมึงอ่ะมันก็เลยไม่สนุกไง
กูจำไม่ได้ละไอ้เหี้ยแม่ง <laughs>
ก็ที่กูสร้างบ้านสองชั้นอ่ะ
หืม
กูสร้างบ้านสองชั้นอู้ได้มาสิบห้าเลยว่ะ
ไม่กูจำไอ้นั่นไม่ได้ไงจำหมดไม่ได้
อ๋อไม่มึงน่าจะยังไม่ได้เข้าไปเล่นตอนนั้นตอนที่กูเพิ่มหมดไอ้นั้นอะ
อ๋อแม่ง creeper รอบึ้มกู
แต่ทำไมกูเล่นไม่ค่อยเจอ creeper วะยกเว้นในถ้ำนะข้างนอกไม่เจอเลยอะหิมะมันไม่มีอ่ะ
เนี่ย เนี่ยในถ้ำเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
มึงลงถ้ำไหนอ่ะอยากรู้ยังไม่ใช่ว่าถ้ำเดิมหรอกนะมีมีรอยมีรอยปักไฟไหม
มีมีมีถ้ำเดิมนั่นแหละ
มึงเข้าถ้ำเดิมเหรอมึงไม่เข้าถ้ำอื่นดิ
ไม่ไม่ไม่
ลองหาไม่มันมันมันของกูหาไปไปหลายจุดแล้วไงมันกูแค่ถือท็อตไว้ไง
เนี่ยกู กูเจอเหล็กแล้ว
ลองถือท็อตดูว่าสว่างไหม
เนี่ยกูเจอเหล็กแล้ว
มึงลองถือท็อตดูว่าสว่างไหม
ฮะ
ลองถือท็อตในมืออะสว่างปะ
ยังไงนะ
ถือถือท็อตไว้ในมืออะมันสว่างไหม
ทำไมมึงไอ้นั่นเหรอกูไม่ได้พาทอดมา
กูลงกูลงไว้ไงหมดอ่ะกูกลัวว่ามันไม่ทำงานอ่ะกับกับหมดภาพสวยที่เราลงอันใหม่อะ
อ๋อ
ทำงานปะลองลองถือไว้ดิ
กูยังกูยังไม่ได้ถือไงเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาท็อตไปถือที่มืดอ่ะไม่ก็ไปวางมือซ้ายก็ได้
โอ้ไอ้เหี้ยกูลืมกูลืม
มันดีเว้ยอันเนี้ยมันถือมันมันถือมือซ้ายได้
ว่า เดี๋ยวแป๊บนึงก็สว่างนะ
อ๋อสว่างใช่ไหมโอเค
อืมกูลืมไอ้นั่นว่ะ
โอเคหมดละ
กูลืม กูลืมอ๋อมีไม้อยู่นี่หว่า
ลืมอะไรวะ
กูกูจะไปฟาร์มเหล็กใช่ไหมแต่กูใช้อ่า
ของยี
กูใช้ไอ้นั่นน่ะ
ของนี้
อะไรนะ pickaxe ไม้
ที่แตก
เออ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่นละ
รู้สึกท้อ
ตีเมื่อมึงไม่เล่นบ้างอ่ะไอ้นี่จะมืดแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ท้องฟ้าก็สวยอ่ะท้องฟ้ามันมันคืออันเดิมเนี่ยที่เราลงอ่ะหมดดีแบบนี้ไม่มีไม่ได้ไงเนาะโอ้เต็มมาเต็มมาสามแถวแล้วอ่ะเพื่อน
กูไม่มี อะไรนะ
ผักเต็มสามแถวละข้าวอ่ะ
อ๋อ
เยี่ยม perfect กลางคืนแล้วอ่ะกูอยู่ถ้ำไหนอ่ะกูทีพีไหม
จะทีพีมาเหรอก็ถ้ำที่มึงมาแหละ
กูไม่รู้ว่าถ้ำอยู่ไหนเลยอะไรนะ
ก็ถ้ำที่มึงมาแหละ
กูก็ลืมแล้ว
<chuckles>
กลางคืนแล้วด้วยเนี่ย
ไม่ต้องทีพีก็ได้ไอ้เหี้ยมึงไปหาอะไรก็ได้
อาหารไม่มีเลยแต่ว่า
ก็มึงไปหาอาหารอะไรพวกนี้
หาอะไรกูก็ปลูกผักอยู่เนี่ยเสียดายอ่ะกูได้แผ่นซีดีมาไง
อืม ฮะ
เสียดายได้แผ่นซีดีไม่งั้นได้สร้างไอ้นั้นอ่ะเพชรถ้าเพชรไม่หายอ่ะได้สร้างที่เปิดเพลงไว้
อ๋อ
มันมีเพลงชิวๆไหมอ่ะ
มันน่าจะมีมั้ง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 
เวลาเราเข้าบ้านแล้วก็ได้ยินอะไรเงี้ยเอออ่ะมึงได้เชือกแค่อันเดียวเองเหรอมันมีสองไม่ใช่เหรอวะ
มันมีอันเดียว
มันไปได้ไงมันมันผูกสองตัวไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มันผูกสองตัวไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ดิมันมีอันเดียว
น่าจะเข้าตีดึกแล้วเหรอเออแล้วมึงมีเตียงไหมนั่นอ่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยอะมึงเจอเหล็กเยอะไหม
ยังเลยแค่อันเดียวไอ้สัตว์ <chuckles>
อ๋อ
เดี๋ยวกูหาเดี๋ยวกูหาเอานะ pro player ลงทั้งทีเหี้ย
เฮ้ย pro player เยโจ้
เดี๋ยวกูตายไปเกิดที่ที่บ้านกลับบ้านแบบไว
เอาจัดเพื่อนกูไม่เอาจัด ตั้งดาบไว้ก่อน แล้วก็ขวานตั้งแล้ว
นี่ไงกูล่อให้ไอ้ creeper ระเบิดซอมบี้อ่ะเจ๋งปะล่ะ
พื้นฐานเพื่อนพื้นฐาน
พื้นฐานแต่มึงตายไงเหี้ยกาก
ไม่ได้ตายด้วยในนั้น
<laughs>
แต่ตอนกูเล่นคนเดียวอ่ะกูตายด้วยไอ้นั้น
เดือนอะไรวะ
ด้วยไอ้นั้นไงด้วย creeper
<chuckles>
กูอัดคลิปตอนเล่นคนเดียวอ่ะตอนนั้นอ่ะกูแบบนี้แหละตอนที่กูยังเล่นคนเดียวอยู่กูเล่นไปคนเดียวสักพักหนึ่งไงกูสร้างบ้านใต้ดินอ่ะตอนนั้นอ่ะแล้วแม่งกูจะออกข้างนอกจะดูว่าเช้าหรือยังแม่ง
อืม
creeper หล่นหล่นหล่นลงมาไอ้เหี้ยแม่งลิ้นพันหมดอ่ะกูกูขุดปุ๊บมันหล่นลงมาเลยอะแม่งระเบิดตู้มไอ้สัตว์ไม่ทันตั้งตัว
<chuckles> แม่ง
แล้วแม่งกูตึงด้วยไงกูเดินหาพิกัดจนพบอ่ะกูดูพิกัดไม่เป็นด้วยไง
อืม
แม่งโคตรตึงอ่ะดูพิกัดเอง
ไอ้เหี้ยแบตกูไม่มีละ
อันอันแรกนี่คือระยะทางใช่ปะล่ะอันที่สองคือความลึกใช่ไหมและอันที่สามอ่ะ
ก็มันเป็นซ้ายขวาอะไรเงี้ยไปตรงกับด้านข้างอะไรเงี้ย
อ๋อ ไอ้เหี้ยแม่ง skeleton โคตรเยอะอ่ะ skeleton หิมะอะอยู่ที่เดียวกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไอ้เหี้ยเจ็ดตัวเพื่อนไม่ไหวหรอกธนูมันลุสโลเว้ย
เออ เออมันสโลว์
เฮ้ยยิงมาเดนหนุ่มโอ้ยมาดิ
เออกูเจอลาพิสด้วยกูเจอลาพิสด้วยเพื่อน
อะมาเลยมาเลยอืมอืมได้กระดูกมาได้ลูกธนูมาด้วยเออเพื่อนกูมันเปิด TikTok อะเห็นเห็นอันนั้นเลย
ฮะ อะไรนะ
เพื่อนกูมันก่อนมันก่อนมันเปิด TikTok เห็นมันไปดูคลิปเกี่ยวกับ ARK อะ
อ๋อทำไม
เห็นบอกว่าเขาอาจจะมีการอัปเดต ARK มือถือ
เออเออใช่ใช่ใช่
เหรอมันคือเรื่องจริงเหรอ
เออเออ มันคือเรื่องจริงเรื่องจริง
ไอ้เหี้ยกูอยากให้เพิ่มแบบ Scorched Earth อ่ะ
เออจริงกูอยากให้เพิ่มมาก
มันเบื่อแล้วอ่ะถึงแม้กูจะยังเล่นไม่เคยจบแต่ก็เกือบเกือบเกือบจบตอนนั้นได้ทีเล็กแล้วล่าสุดอ่ะ
<chuckles> ก็จะ
กูกูเบื่อซะก่อนไง
อย่ามานะสเกลสเกลสเกล
ตอนตอนตอนมึงเล่นเนี่ยแล้วมึงอยู่โซนหิมะอ่ะหน่วงไหม
ไม่หน่วงนะทำไม
ลื่นแบบลื่นปื๊ดเลยหรือว่ามีแบบนิดๆหน่อย
มันก็มีตอนร้อนนั่นแหละโทรศัพท์กูกูปรับต่ำสุดอ่ะไม่ขี้เกียจละ <chuckles>
ๆของกูก็ชอบเล่นมีเดียมไงแล้วความชัดอ่ะ
ไม่คือ ความชัดก็ปรับต่ำสุดแล้วแหละ
เราเล่นแบบเบลอๆอย่างนั้นเลยเหรอ
เออ
มึงเล่นแบบร้อยสี่สิบพีเหรอ
อือฮึ เล่นเบอร์เบอร์นี่แหละ ดี
มือเล่นดี เสร็จยังวะ ลงถ้ำ
ยังเลย
อยากอยากไปลงมั่งอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เบื่ออยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรกูเดินอยู่เนี่ย
แต่มันก็ไปหาอาหารไปทำอะไรบ้าง
หาอาหารเหี้ยอะไรข้างนอกมีแต่ skeleton ไอ้เหี้ยกูนี่แหละจะเป็นอาหารให้มัน
มันก็ไปเป็นอาหารให้มันดิ
ก็เหี้ยแล้ว เฮ้ยมีคนเผาเหล็กทิ้งไว้เฮ้ยเอามาทำ pickaxe ดีกว่า มีอยู่สองอันเดี๋ยวหาถ่านแป๊บ ถ่านถ่านโอ้โหไม่จะถ่านยังไม่มีบ้านกู
เฮ้ย
จนอะไรอย่างนี้
Enderman อย่ามองหน้ากูนะ Enderman
อันนี้แมวอ่ะตัวเดิมหรือเปล่าที่กูเจอ
พอเหอะ พอเหอะ พอเหอะไปกลับก่อนกลับก่อน <chuckles>
ไม่เจอนั่นหรอไม่เจอไม่เจอเหมืองเหรอเขาเรียกว่าอะไรว่าเหมืองอะภาษาอังกฤษอ่ะ
เหมือน เอ่อเออไม่รู้ดิ
โหยไอ้เหี้ยกูนึกว่ามึงจะนึกออกเห็นเล่น Minecraft บ่อย
ไอ้สัตว์กู
เพื่อนเพื่อนกูกับกูก็นึกไม่ออกเหมือนกัน
กูจำไม่ได้นึกไม่ออก
เคยได้ยินเหมือนกันแต่ก่อนอ่ะ นึกออกเอ้ยไอ้นั้นพูดได้ด้วย แต่ตอนนี้ไม่ได้ละ กูไปจำไอ้แต่นั้นอ่ะ Ocean Monument มันคือของใต้น้ำใช่ปะ
เออใช่มั้งมั้งมั้ง
ใช่แหละ Ocean Monument อ่ะที่เป็นพีระมิดปะเอ้ยไม่ใช่ดิ ที่มันอยู่ใต้น้ำอ่ะไม่เชิงว่าพีระมิดหรอกมันคืออะไรสักอย่างนั่นแหละ
เออมึงมึงไอ้นั่นปะตอนที่มึงมาสำรวจ
ที่อยู่กาเดียน
ไอ้เพื่อน
ฮะ
ตอนที่มึงมาสำรวจมึงเจอเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่า อะไรนะจำไม่ได้ ไอ้สีม่วงๆอ่ะ
ฮะ
สีม่วงๆอ่ะ
ซาก
ฮะ
อะไรวะ
เอ่ออะไรนะเขาเรียกคริสตัลมั้งคริสตัล
ฮะ redstone
คริสตัลคริสตัล
อะไรคือคริสตัลวะ
ไอ้สีม่วงๆอ่ะ
ฮะ
ไอ้แร่สีม่วงเขาทำไอ้นั่นอ่ะกล้องกล้องกล้องส่องทางไกลอ่ะ ไอ้สีม่วงๆอ่ะ
ลาปีเหรอ
ที่ที่เวลาเจอไม่ใช่ลาพิษลาพิษมันสีฟ้า
นึกว่ามึงตาบอดสีไง
ตาบอดสีเหี้ยอะไรล่ะ <chuckles> ก็
แล้วอะไรวะสีม่วงๆกูนึกไม่ออกแป๊บนึง
คริสตัลอ่ะแบบที่มันอยู่ในลูกบอลกลมๆอ่ะ
ฮะ
มันเป็นที่กว้างๆเลยมันแบบเออเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขุดขุดไปให้ดู ไม่รู้ว่าจะได้ไหมอ่านี่มันได้
คริสตัลคืออะไรวะคริสตัลที่เขาทำออกจากอัตโนมัติอ่ะ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูให้ดูอ่ะเดี๋ยวกูให้ดูเดี๋ยวกู กูเอาละเดี๋ยวกูให้ดูอ่ะมึงรอ ไอ้เหี้ย skeleton เต็มเลย
อืม
ไม่รู้จริงดิมึงไม่รู้จริงดิ
งงกับมึง กูอาจจะหากูอาจจะนึกออกถ้าเห็นนะ
ไอ้สัตว์
เต้า
กูจำไม่ได้น่าจะเรียกว่าคริสตัลนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คริสตัลไอ้สัตว์คริสตัลเนี่ย
ฮะ
ที่มันอยู่ในกลมๆอ่ะที่มันมีการเติบโตได้ใช่ปะ
เออ
คริสตัลเนี่ยไอ้สัตว์
แบบ ไอ้มึงมึงภาษาอังกฤษไงคริสตัลเออ
คริสตัลก็ได้คริสตัลก็ได้ได้หมดอ่ะไอ้เหี้ยนี่คริสตัลกูก็งงเหี้ยเลยว่าไอ้ที่ประตูอัตโนมัติอ๋ออันนั้นคริสตัล
เออ แต่ แต่มึงไม่เข้าใจไงสัตว์ <chuckles> ไอ้สัตว์
กูจะไปรู้เลยไอ้เหี้ยมึงบอกว่าแร่ใหม่เหี้ยอะไรวะแร่ใหม่
กูไม่ได้บอกว่าแร่ใหม่ไอ้เหี้ย
เอ้ยทำไมอะมึงเจอไอ้สถานที่มันเหรอ
เออ แต่มึง
เอ้าทำไมกูเล่นไม่เจอวะ
อ้าวไอ้สัตว์ก็ที่มึงปรับไฟมันอยู่ด้านบนเลยอะ
หรอ
อืม
แล้วมีได้เยอะปะเอาไว้มาทำที่สองทางไกลไง
มันก็ได้เรื่อยๆนั่นแหละเดี๋ยวมันโต
มันโตเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
มันก็ไม่ได้เร็วมากแต่ว่ามันเยอะไง
อืมกูจะทำทอดยังไม่ได้เลยเนี่ยเอ้ยเช้าแล้ว breakfast เอ้ย breakfast มันอาหารเช้าหรือเปล่า
เบรกแปลว่าหยุดไหมอะ
อืม
เบรก
อันนั้น break
<chuckles> ไอ้เหี้ยกูโดนยิงสโลว์เลยไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้กูได้ gunpowder มาเยอะเนี่ย
กันเดอร์พาว
อืม
แล้วมึงไม่ปลูกเบอร์รี่บ้างเหรอเบอร์รี่แดงอ่ะ
จะปลูกเหรอ่ะ
เออ
ปลูกก็ปลูก
ไว้เป็นอาหารฉุกเฉิน้
โอ
ไว้เบอร์รี่แดงไว้ไอ้นั่นไง
เหี้ยธนู
ให้เพื่อน
มาดิ มาดิวะกูสองตัวเลย
เพื่อน เพื่อน เพื่อน
โอ้ยสองตัวเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย แล้วมึงเปิด
เพื่อนเพื่อนเพื่อนกูจะตาย
แล้วแล้วมึงเปิดประตูให้มันอ้าวมันยิงกันเองโอเค
รอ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 มันตายก่อนรอมันตายก่อน
มันยิงกันเอง
มันจะตายแล้วเนี่ย ตัวไหนตายกูจะเข้าไปตัวนั้นแหละ โอ้ยิงแม่นมาก
โคตรแม่น
ไอ้เหี้ยตัวฝั่งซ้ายยิงโคตรแม่นอ่ะ ดูดิ
<chuckles> ไอ้นี่ยิงไม่โดนเออโดนละ อ่ะตายละไปไปไปรุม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 
เฮ้ย
เย็ดโด
กูได้เสื้อมา
เออกูขอ
เสื้อกูไม่พังเต็มทีเต็มกลืนละ
กู กูขอกูขอกูขอเสื้อ
ฮะ
กูขอเสื้อ
ข้างหลังอ่ะ
เออขอบใจ
อยู่ไปปลูกปลูกเบอร์รี่หน่อยดีกว่า
นี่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 เพื่อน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 นี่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 
อะไรที่ต่อ
เออนี่อ่ะ
เอ้ยเบอร์เบอร์รี่มันไม่ต้องปลูกบนนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องปลูกตรงนี้ได้เลย
เดี๋ยวไปปลูกตรงไหนดีวะปลูกข้างหน้ามันรกบ้านอ่ะเดี๋ยวเราจะเก็บเอา ข้างบ้านดีกว่าตรงนี้มันโล่งดีกว่า
เพื่อน เพื่อนเพื่อนอะไรกูรถแรงจัด
เห็นเหี้ยอะไร
นี่มึงปลูกงั้นจะไปเอายังไงวะ
เออจริง
ปลูกยาวๆเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณมีวิธีอยู่การที่ผ่านไปเลย
เออ ยอมเจ็บ
อุ้ยเยอะจัง แร่บล็อกนี่เหมือนกันเหรอ
บล็อกบล็อกเออ มันเป็นบล็อกของมันอะ
บล็อกนี่มันเอามารวมกันเหรอหรือว่าไง
มันมารวมกันแล้วมันก็มีอยู่แล้วที่ที่ไอ้นั่นอ่ะไม่ต้องมารวม เรารู้
ไม่เราเอาเราเอาไปแยกได้ใช่ไหมอ่ะ
ฮะ
อ๋อไม่ใช่อ๋อ แล้วเราจะสร้างช่องสองทางไกลยังไงวะ
มึงก็ดูดิกูไม่รู้
เหมือนอาร์คเลยอ่ะใช้คริสตัล
ฮ่าฮ่า มันก็ต้อง
โอ้ใช้ทองแดงจะเผายังไงวะเฮียแม่งไม่เจอถ่านบ้างเหรอ
ไม่ไม่
ไอ้เฮียเอ้ย
นี่รับพงรับพีชอะไรกูหาเจอละ เอาเหล็กไป
เอาไปเผา
แต่มันไม่มีถ่านเหรอ
ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่เอาต้นไม้มาเผาอะให้เป็นถ่าน
ไม่คุ้มเดี๋ยวเราไปหาให้เจอไหมอ่ะ ตอนนี้ไม่มีอาหารอ่ะผมไม่อยากลงถ้ำเพราะว่าหิวเนี่ยแหละ ไปหาอาหารนะไปล่าหมูอ่ะ
ไอ้เพื่อนกู เพื่อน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  เพื่อน
อะไร
กูไม่เล่นละ
ฮะ
ไม่เล่นละ
ไอ้เหี้ยนี่คนกำลังสนุก
แบตไม่มีพรุ่งนี้กูบอกแล้วพรุ่งนี้
เล่นกับนิ้ว
ไอ้นิวเหี้ยอะไรล่ะที่ชาร์จแบตกูอยู่ห้องนู้นกูไปนอนละ
โอ้เพื่อนมึงรีบเกิน
เออ
หักหลังว่ะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
หักหลังว่ะ
เนี่ยกูกูกูสาไปหาเหล็กให้เนี่ย เนี่ย มึงขาดเหล็กนี่กูไปหาให้เลยกูไม่ตาย
มึงดูดิ
มึงดูดิกูไม่ตายเหี้ย กูโหดกว่ามึง
เออก็มึงลงก็มึงลงไม่ลึกไง
ไม่ลึกเหี้ยอะไรล่ะก็ลึกอยู่
เอาแค่นี้ก็พอละทองแดงอ่ะเบือง
เออเออ เออไปละ
ทองแดงใช้ไม่เยอะ
ไปละไปละ
โอ้หักหลังว่ะหักหลังว่ะ
เพื่อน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 
หักหลังว่ะ
เพื่อน
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
มา
ถ่ายรูปก่อน
ได้ดิอ่ะ
โอ้ยอยากลงไอ้กูอยากลง กูอยากลงคืออะไรวะไอ้เหี้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
อยากลงแอนิเมชันว่ะ
ก็ลงสิก็ลงสิ
เดี๋ยว ฮะ
ก็ลงสิ
ลงเว้ย บูลลี่จัดไอ้เหี้ยบูลลี่แล้วมึง
อ้าวแล้วมึงไม่บูลลี่กูเหรอ เกาะเกาะเพชรม้า เอ้ยไม่ใช่ดิเกาะม้าเพชรเอ๊ะยังไงวะกูพูดไงจำไม่ได้
ไม่รู้เอาขึ้นมาแล้วเหรอ
เออไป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 กลับบ้านบาย
ไปนึงไปนึง เดี๋ยวกูยังไม่เต้นเลย
อ่ะหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ยังไงดีว่าให้มันตรงๆอ่ะ
สอง
ท่านี้ดีกว่า โอเคโอเค
ไม่ กูไม่มีไม่ได้ตั้ง
ให้มึงเอาท่าอื่นก็ได้
เนี่ยกูท่าเนี้ยบ๊ายบาย
โอ้ท่าบ๊ายบายไม่สวย มันมันดูมันดูฟรีอ่ะ
ไอ้สัตว์มันดูฟรี
มีท่าอะไรไหมมีท่าอะไรอื่นอีกไหมลองดูดิ
ปรบมือ
อ่ะแล้วมันจะเดินห่างทำไมอ่ะ เออท่านั้นไม่แค่นั้นเหรอ
มันมันมีแค่สี่ช่องอ่ะ
แล้วอีกช่องที่สี่อ่ะ เออ เอาท่าท่านั้นก็ได้นะเอามือมาตั้งที่อกเออท่านั้นอ่ะ
เออก็สวยดีอ่ะ
ฮะ หนึ่งสองสาม กดดิ
โอ้ไม่ทัน
ได้ปะวะ
แค่ไม่ทัน
เอามันจะแคบด้วยเหรอ
เออเออ
ไปหนึ่งไปหนึ่ง ต้องอยู่ข้างหน้านิดหน่อย โอเค อ่า เอ้ยกดผิดกดผิด อ่ะ หนึ่งสองสาม
โอเคได้ละ
โอเค
เออ
อืม
ไปแย่